สนุกมากเลยค่ะ ชอบเพลง ประกอบของแม่มากเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทางบ้านนะคะ ให้มา ลองรับชมดูที่โรงภาพยนตร์นะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของน้องๆกันนะคะ วันนี้น้องๆมาชมภาพยนตร์อาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำค่ะ อ่า เดี๋ยวพี่ขอถามความรู้สึกนะคะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างลูก สนุกไหม
สนุกดีค่ะ เป็นแบบ เป็นบ้านเราดีค่ะ <laughs> ฉากเณรค่ะ ฉากเณรน้อยค่ะ
<laughs> หนูชอบฉากตอนรถคว่ำค่ะ
อ๋อฉาก
ไม่ได้ดูเลยค่ะ ปิดตาไว้
อ๋อปิดตาไว้ สงสารใช่ไหมลูก
ค่ะ มี ก็มีเศร้าแล้วก็มีน่ากลัวมีตลกบ้างค่ะ แล้วก็วัยรุ่นดูได้ค่ะ ชอบค่ะ